ใจ
นายยงศักดิ์สรึงคานนท์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทรงธรรมได้เป็นประธานในการเปิดอบรมพัฒนาจิตวิทยาพัฒนาศักยภาพผู้เรียนและการให้คำปรึกษาโดยมีนางสาวสุดารัตน์เจียมสุวรรณนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทรงธรรมได้เป็นผู้กล่าวรายงานซึ่งการอบรมในครั้งนี้นะครับทางโรงเรียนวัดทรงธรรมได้จัดอบรมให้แก่คณะครูอาจารย์โรงเรียนวัดทรงธรรมเพื่อให้คณะครูอาจารย์นะครับได้รับความรู้ทางด้านการพัฒนาทางอารมณ์ด้านสติปัญญาด้านทางร่างกายและจิตใจและด้านสังคมของวัยรุ่นโดยการอบรมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้นะครับได้รับเกียรติจากดรสรรเสริญนะครับหุ่นแสนผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับจากภาควิชาจิตวิทยาและการแนะแนวคณะครุศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับพร้อมคณะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่คณะครูอาจารย์โรงเรียนวัดทรงธรรมจะได้นำความรู้นะครับไปกับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
เมื่อก่อนหกปีผ่าน อนุญาตให้เปิดด้วยนะครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ